สวัสดีครับ วันนี้นะมาเจอกันใน คลิป กิจกรรมแนะแนวม.3 นะครับ คำถามที่เด็กม.3 ทุกๆคนควรจะตั้งคำถามในใจก็คือว่า จบม.3 เรียนต่ออะไรดี นะวันนี้ นำเสนอในส่วนของแนวทางการศึกษาต่อหลังจบม.3 กันนะครับมาดูกันว่ามีแนวทางอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรู้ว่าการจบม.3 นั้นจะต้อง มีวิธีการอย่างไรนั้นเราต้องรู้ว่าการศึกษาต่อนั้นประกอบด้วย4เสาหลักๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของการคิดผลการเรียนข้อมูลการศึกษาต่อการตัดสินใจและเกณฑ์การศึกษาต่อนี่คือสิ่งสำคัญที่เด็กม.3 จะต้องมีองค์ความรู้เพื่อจะพิจารณาในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับ การคิดผลการเรียนเรารู้ไปแล้วว่าเรา GPAX ตัวเองตอนนี้4ภาคเรียนหรือ5ภาคเรียนเนี่ย ได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของข้อมูลการศึกษาต่อวันนี้จะได้มีข้อมูลมากยิ่งขึ้นด้วยว่าแล้วที่เรารู้มานั้นจะสามารถนำไปใช้หรือไปต่อยอดมีความรู้อะไรเป็นข้อมูลอะไรในการศึกษาต่อหลังจากจบม.3 นะฮะ วันนี้คำถามชวนคิดพวกเราก็คือว่าเด็กม.3 มีทางเลือกกี่ทางและมีอะไรบ้าง แต่ละทางนั้นมีข้อแตกต่างอย่างไรนะครับจะได้รู้คำตอบไปพร้อมๆกันในวันนี้นะฮะ เริ่มต้นจากการศึกษาต่อหลังจบม.3 เนี่ยหลายคนอาจจะเคยรู้มาว่าเรามีทางเลือกนะอยู่2ทางเลือกด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของการเรียนต่อในสายสามัญนะเรียนต่อในสายสามัญอีกสายก็คือสายอาชีพครับ เรารู้ว่า เด็กเรียนสายสามัญนะเด็กเรียนสายอาชีพเมื่อจบม.3 แล้วเนี่ยสามารถเลือกได้2ทางเลือกครับแต่จริงๆแล้วยังมีอีกหนึ่งทางเลือกเนาะนั่นที่เรียกว่าสถาบันการศึกษาอื่นนั่นเองสถาบันการศึกษาอื่นนั้นเป็นอย่างไร จะมาทำความเข้าใจพร้อมกับสายสามัญและสายอาชีพไปด้วยกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากสายสามัญก่อนแล้วกันสายสามัญก็คือเรียนต่อใน3ปีเนาะ3ปีก็คือม.4 ม.5 ม.6 หลังจากจบแล้วเราก็เรียนในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับแล้วก็มีเรียนเป็น8กลุ่มสาระวิชา เรียนสายสามัญมาทำความเข้าใจก่อนว่าสายสามัญคืออะไรสามัญแปลว่าปกติธรรมดานั่นหมายความว่าคนที่เรียนสายสามัญนั้นคือคนที่เตรียมพร้อมที่จะไปศึกษาต่อ เราเรียนไปเพื่อศึกษาต่อนั่นเองศึกษาต่อที่ไหนครับโดยปกติแล้วนะเราจะเรียนต่อกันที่มหาวิทยาลัยนะครับฉะนั้นใครที่มีความฝันมีความคาดหวังว่าจะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนั้นก็ต้องเรียนสายสามัญนะเป็นเบื้องต้นนะเพื่อที่จะเป็นทางตรงสำหรับการเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนั่นเอง ในส่วนของการศึกษาสายสามัญนั้นแบ่งออกเป็น2วิชาด้วยกันนะฮะก็คือในโครงสร้างหลักสูตรทั่วไปเนี่ยจะเป็นวิชาพื้นฐาน วิชาพื้นฐานหมายความว่าทุกคนเรียนเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นสายการเรียนไหนก็ตามเราจะเรียนวิชาพื้นฐานไทยคณิตวิทย์สังคมอังกฤษ และก็วิชาพื้นฐานอื่นๆนะที่เรียนเหมือนกันทั้งระดับนะครับทั้งระดับเหมือนกันเลยแต่วิชาเพิ่มเติมครับจะเป็นวิชาเฉพาะสายการเรียนนั้นๆนะฉะนั้นถ้าหากสายการเรียนไหนที่มีความต้องการพิเศษหรือว่ามีความเฉพาะทางเนี่ยก็จะใช้วิชาเพิ่มเติมครับเป็นตัวตัดสินว่าเด็กคนนี้เรียนสายการเรียนอะไรนั่นเองนะ มาดูในแนวทางในการศึกษาต่อหลังจากจบม.3 กันบ้างครับ หลังจากที่เราเรียนสายสามัญม.4 ม.5 ม.6 จำนวน3ปีแล้ว หลายคนก็จะเลือกสายการเรียนครับว่าตอนจะขึ้นม.4 ม.5 ม.6 นั้นจะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ สายวิทย์หรือสายศิลป์นะฮะซึ่งสายวิทย์กับสายศิลป์นั้นเราก็พอจะมองเห็นภาพว่าถ้าหากเก่งด้านสายวิทย์คือในวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับก็จะไปทางหนึ่งสายศิลป์ก็จะเน้นเรื่องของการใช้ภาษาเกี่ยวกับเรื่องของการคิด นะฮะเรื่องของการใช้ทักษะบางอย่างที่เป็นพิเศษเฉพาะทางไป เมื่อเป็นสายวิทย์สายศิลป์แล้วแน่นอนครับจบ3ปีเราจะมุ่งสู่สถาบันอุดมศึกษาครับหรือเรียกว่ามหาวิทยาลัยนั่นเองนะเพื่อจะเรียนในหลักสูตรปริญญาตรีนะครับหลังจากจบปริญญาตรีแล้วเราสามารถศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกได้ซึ่งแน่นอนว่านี่คือเส้นทางของการศึกษาต่อหลังจากที่จบม.3 ในสายสามัญนั่นเองแต่สังเกตลูกศรนี่ครับสังเกตว่าเมื่อเราเรียนสายสามัญม.4 ม.5 ม.6 แล้วบางส่วนครับ ก็สามารถ วิ่งไปสู่การทำงานได้เช่นเดียวกันครับแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมไม่คุ้มครับเพราะเนื่องจากว่าวุฒิม.6 นั้นเมื่อสมัครงานแล้วอาจจะได้เงินเดือนไม่มาก เท่ากับความต้องการนะฮะฉะนั้นวันนี้คนที่จะเรียนสายสามัญโดยส่วนใหญ่เมื่อจบม.4 ม.5 ม.6 นะฮะจบม.ปลายนั่นเองก็จะมุ่งสู่ สถาบันอุดมศึกษานะมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อจะศึกษาต่อระดับปริญญาตรีนะครับและแน่นอนเมื่อศึกษาปริญญาตรีเสร็จแล้วเรายังมีโอกาสศึกษาต่อปริญญาโทปริญญาเอกครับแต่สุดท้ายปลายทางของการศึกษานั่นก็คือการทำงานนั่นเองนะ มาดูในส่วนของสายสามัญที่เราเรียนกันนะว่าเราแยกเป็นแนวทางการเรียนได้ดังนี้เนาะ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของภาพรวมที่โรงเรียนหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็จะใช้ในรูปแบบนี้นะฮะนั่นก็คือว่าสายแรกก็คือวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับเน้นในส่วนของวิทยาศาสตร์เนาะแล้วก็มีคนที่เฉพาะทางจริงๆก็อย่างที่ว่าเก็บ gifted นั่นเองนะครับก็จะส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านนั้นๆไป ส่วนสายต่อมาก็เรียกว่าศิลป์คำนวณครับในหลายโรงเรียนเนี่ยใช้ชื่อว่าศิลป์คำนวณนะศิลป์คณิตศาสตร์นะครับหรือบางโรงเรียนอาจจะปรับรูปแบบครับจากศิลป์คำนวณเป็นศิลป์คอมพิวเตอร์นะหรือจะใช้ชื่ออื่นๆซึ่งสื่อความหมายเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะอ้างอิงไปถึงศิลป์คอมพิวเตอร์หรือศิลป์คำนวณได้เลยส่วนศิลป์ภาษาครับเราก็มีให้เลือกหลากหลายนะฮะตามแต่ละโรงเรียนที่เลือกได้เนี่ยก็จะมีศิลป์ทางด้านภาษาอังกฤษศิลป์ฝรั่งเศสศิลป์จีนศิลป์ญี่ปุ่นศิลป์เกาหลีนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือศิลป์สังคมหรือว่าไทยสังคมหรือว่าศิลป์ทั่วไปนั่นเองก็จะเรียนในส่วนของวิชาภาษาไทยสังคมเป็นหลักนะครับ ทุกสายการเรียนเนี่ยเรียนวิชาพื้นฐานเหมือนกันครับแตกต่างเพียงแค่วิชาเพิ่มเติมเท่านั้นเองแตกต่างที่วิชาเพิ่มเติมนะครับและก็พบว่าในปัจจุบันนี้มีหลายโรงเรียนครับที่ได้ใช้แนวทางการจัดการเรียนที่แตกต่างไปมีสายการเรียนที่มากกว่าที่พูดมาเมื่อกี้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เน้นอยู่ใน2เรื่องก็คือว่าวิชาพื้นฐานเหมือนกันแต่วิชาเพิ่มเติมเท่านั้นเองที่มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับการเข้ามหาวิทยาลัยครับ มาดูแนวทางการศึกษาต่อดีกว่านะฮะในโรงเรียนทั่วไปนี่ก็จะมีสายการเรียนหลักๆนะเริ่มต้นจากสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือสายวิทย์คณิตนั่นเองนะ วิทย์คณิตเนี่ย สาขาหลักๆที่เด็กวิทย์คณิตสามารถเลือกเรียนในมหาวิทยาลัยนะอย่างที่เราบอกว่าสายสามัญคือสายปกติสายกลางหรือสาย พื้นฐานธรรมดานะฮะเราเรียนไปเพื่อศึกษาต่อ เราต้องศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแน่นอนครับฉะนั้นสายการเรียนวิทย์คณิตเนี่ยก็จะเรียนในคณะเหล่านี้นะฮะเขาสามารถไปศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ครับเภสัชทันตแพทย์เทคโนโลยีต่างๆเนาะวิศวกรรมศาสตร์สถาปัตย์พยาบาล เศรษฐศาสตร์หรือบริหารธุรกิจนะฮะ สัตวแพทย์นะรวมถึงศึกษาศาสตร์สังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ด้วยครับ ก็สามารถที่จะเรียนได้หลากหลายจึงสังเกตว่า ผู้ปกครองของเรามักจะบอกว่าถ้าหากเรียนอะไรไม่ได้นะให้เริ่มเรียนจากวิทย์คณิตก่อนนะเพราะเนื่องจากว่ามีช่องทางในการเลือกได้มากกว่าแต่การเลือกได้มากกว่านั้นดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเขามาว่ากันนะฮะมาดูในส่วนของศิลป์คณิตหรือศิลป์คอมพิวเตอร์ในบางโรงเรียนเนาะสาขาที่สำคัญของศิลป์คณิตก็คือสาขาเศรษฐศาสตร์ครับสาขาบริหารธุรกิจนะครับส่วนนั้นสามารถเข้าไปสู่ในถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นี่ก็จะมีสาขาสารสนเทศนะครับหรือว่าพวก digital media art อะไรประมาณนี้นะที่สามารถที่จะไปศึกษาต่อเพิ่มเติมได้ส่วนสาขาสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์อักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์ ศึกษาศาสตร์นิเทศศาสตร์พวกนี้ฮะก็สามารถที่จะศึกษาได้ในสายการเรียนที่เกี่ยวเนื่องเนาะกับคณิตศาสตร์และก็คอมพิวเตอร์ด้วย มาดูศิลป์ฝรั่งเศสศิลป์จีนศิลป์เกาหลีนะฮะศิลป์ญี่ปุ่นนะฮะซึ่งศิลป์ภาษานั่นเองสาขาเด่นๆของเขาก็คือคณะ อักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์ครับนะบางคนก็ชอบเรื่องการเป็นศึกษาศาสตร์นะสามารถเรียนด้านนิติศาสตร์นะฮะรัฐศาสตร์นิเทศศาสตร์ได้เช่นเดียวกัน สมัครสอบได้นะฮะและที่สำคัญก็คือว่าอีกหนึ่งสาขานั่นก็คือศิลป์สังคมนะศิลป์สังคมนี้สาขาใหญ่ๆนะคณะใหญ่ๆที่เราจะเรียนกันก็คือสาขามนุษยศาสตร์ครับนะสังคมศาสตร์ศึกษาศาสตร์ แล้วก็ที่เน้นๆของเขาเลย2สาขาใหญ่ๆก็คือรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ครับ2สาขานี้ถือว่าเป็นวิชาหลักๆของศิลป์สังคมนะที่จะได้นำไปต่อยอดได้นะส่วนนิเทศศาสตร์ศิลปศาสตร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็ความสนใจของคนที่เรียนในสายนี้ด้วยนะ เราจะพบว่าการเรียนในสายสามัญเนี่ยเรามักจะคุ้นเคยครับเพราะว่าเราเรียนตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 มาแล้ว แต่ข้อคิดสำหรับคนที่เรียนสายสามัญมีดังนี้ครับ หนึ่งก็คือว่ากว่าที่เราจะเริ่มทำงานนะกว่าเราจะเริ่มทำงานเนี่ยต้องใช้เวลานานถึง7ปีด้วยกันเริ่มตั้งแต่เรียนม.4 ม.5 ม.6 จำนวน3ปีด้วยกันแล้วก็ต้องศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยอีกประมาณ 3-4 ปีนะฮะฉะนั้นรวมแล้ว7ปีกว่าจะเริ่มทำงานช่วง7ปีนี้จะเป็นช่วงที่ทุกคนไม่มีรายได้ครับ จะต้องใช้งบประมาณจากผู้ปกครองฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องคิดดีๆว่าถ้าหากเรียนสายสามัญนั้นผู้ปกครองสามารถดูแลพวกเราได้หรือไม่ทั้งนี้เราก็ยังมีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศเนี่ยคอยช่วย support ได้ก็จริงนะฮะแต่ว่าเราต้องประเมินตัวเองก่อนในเบื้องต้นนะแล้วก็ต้องใช้เวลานานถึง7ปีหลายคนว่านาน7ปีเลยเหรอนานมากครับแต่การนานอย่างนี้ก็ดีอีกอย่างนึงก็คือว่าเราสามารถใช้เวลา7ปีนี่แหละครับค่อยๆค้นหาตัวเองให้เจอว่า7ปีนี้สุดท้ายแล้วเราชอบอะไรแล้วถึงจะเลือกงานที่เหมาะกับเราหรือตรงใจเรานะฮะ เรื่องของเนื้อหาครับเน้นในเรื่องของการวิชาการมากกว่าการปฏิบัติแน่นอนครับปฏิบัติก็มีเหมือนกันแต่เราจะเน้นเรื่องของวิชาการเน้นทางด้านภาคทฤษฎีเสียมากกว่านะฮะใช้ผลการเรียนในการตัดสินผู้คนแน่นอนนะใครที่ได้ผลการเรียนดีก็จะมีโอกาสในการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยได้มากกว่านะ GPAX ดีก็มีชัยไปแล้วนะฮะฉะนั้นเรื่องของการสะสมผลการเรียนตั้งแต่ม.4 ม.5 จนถึงม.6 เนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ต้องมีเป้าหมายการเรียนที่ชัดเจนและแน่นอนครับหมายความว่าเราต้องรู้ว่าเราเรียนสายนี้แล้วจะไปประกอบอาชีพแบบไหนอย่างไรเรียนต่อคณะอะไรและแน่นอนสิ่งที่รออยู่ก็คือการแข่งขันสูงนั่นเองนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีการแข่งขันในการที่จะเลือกสาขาหรือคณะที่ต้องการของตลาดนะฉะนั้นเราก็ต้องมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะฮะ นี่คือการเรียนสายสามัญมาดูในส่วนของสายอาชีพกันบ้างดีกว่านะ อาชีวะกำลังเป็นที่สำคัญและก็เป็นที่ต้องการของชาติมากๆเลยนะต้องการอย่างไรครับเพราะว่าในส่วนของสายอาชีพนั้นแน่นอนว่าคนที่เรียนจบ วุฒิการศึกษานะถ้าเป็นสายสามัญเนี่ยเราได้วุฒิที่ชื่อว่าวุฒิม.6 หรือสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเองแต่ถ้าเป็นสายอาชีพครับ3ปีผ่านไปเขาจะได้วุฒิที่ชื่อว่าปวช นะแล้วก็เรียนเพิ่มต่ออีก2ปีก็ชื่อว่าปวสครับปวช ใครรู้บ้างฮะว่าปวชย่อมาจากอะไร ปวชย่อมาจากคำว่า ประกาศนียบัตรวิชาชีพครับ ปวชคือประกาศนียบัตรวิชาชีพและพศล่ะ ปวส ไม่ใช่ประกาศนียบัตรวิชาชีพนะไม่ใช่มีสอเสือแล้วเป็นสอเสือนะ ชื่อว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงครับเรียนเพิ่มอีก2ปีหรือเรียกว่าเป็นอนุปริญญานั่นเองนะนี่คือวุฒิที่แตกต่างกันใช้เวลา3ปี สายสามัญได้วุฒิม.6 3 ปีของสายอาชีพได้วุฒิปวชครับแต่ปวชที่เขาได้ เขาสามารถนำไปสมัครงานได้เลยนะ ส่วนวุฒิม.6 นั้นเมื่อเอาไปสมัครงานแล้วค่าแรงอาจจะสู้ไม่ได้นะ3ปีเท่ากันครับแต่ค่าแรงคนละเรื่องกันเลยนะ มาดูแนวทางในการศึกษาต่อหลังจบม.3 ของสายอาชีพบ้างดีกว่าครับสายอาชีพโดยปกติแล้วจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือว่าถ้าหากเรียนทางด้านอาชีวศึกษานะครับหรือว่าจะเรียนทางด้านเทคนิคนะฮะเราก็จะมี2ทางเลือกด้วยกันเนาะใครที่ชอบด้านอาชีวะก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ ด้านอาชีวะเนาะอาชีวะส่วนเทคนิคจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะแต่ทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยเมื่อเรียน3ปีแล้วเนี่ยเขาสามารถศึกษาต่อได้ครับศึกษาต่อเป็นอนุปริญญาคือปวสนั่นเอง นะแล้วก็สามารถเพิ่มอีก2ปีครับ เรียนต่อในสถาบันอุดมศึกษาได้นะ แล้วก็สามารถจบมาต่อปริญญาโทปริญญาเอกได้เหมือนกันเลยฮะกับสายสามัญ ถ้าหากเป็นแนวทางที่อยากเรียนมหาวิทยาลัยตั้งแต่จบ3ปีแรกได้วุฒิปวชแล้ว อยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยทำได้ไหมฮะ ทำได้ครับ จากแผนภูมิจะเห็นว่าเราสามารถศึกษาต่อได้หลังจากที่ได้วุฒิปวชแล้วนะในสาขาที่ต้องการนะครับแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเนี่ยที่จะทำต่อเนื่องกันนะกับทางด้านวิทยาลัยต่างๆนะอาชีวะและเทคนิคด้วยนะและสุดท้ายปลายทางของการศึกษาของสายอาชีพก็เช่นเดียวกันครับในเรื่องของการทำงานแต่สังเกตว่าสายอาชีพนั้นจะโดดเด่นเรื่องการทำงานเพราะว่าเขาเรียน3ปีและทำงานได้เลยและบางคนก็มีโอกาสทำงานได้ตั้งแต่ปีแรกๆเลยนะครับมาดูกันว่าสายอาชีวะมีอะไรบ้าง ส่วนมากสายอาชีวะเนี่ยต้องมีผู้หญิงนะผู้หญิงเป็นคนเรียนนะฮะส่วนผู้ชายก็มีบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าเราก็อยู่ที่ความสนใจนะฮะมาดูสายอาชีวะ นะครับก็คือมีทางด้านพาณิชยกรรมบริหารธุรกิจครับ มีเกษตรกรรมด้านการประมงด้านคหกรรมมีศิลปกรรมมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศและก็การสื่อสารครับ เน้นลงมือปฏิบัติเน้นได้ลงมือมาทำจริงๆนะฮะมีการฝึกงานแล้วก็มีการได้ลงมือเป็นภาคปฏิบัติเนาะ มาดูสายเทคนิคกันบ้างครับ สายเทคนิคก็มีตั้งแต่เครื่องมือกลครับเชื่อมโลหะก่อสร้างแม่พิมพ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ฟอกหนังไฟฟ้ากำลังยานยนต์ สาขาเหล่านี้แต่ละสาขาก็จะมีความแตกต่างกันไป และในแต่ละวิทยาลัยหรือว่าสถาบันที่สอนเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปครับ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะไปดูได้ว่าสถาบันที่เราสนใจนั้นมีชื่อสาขาเหล่านี้ว่าอย่างไรนะฮะ ในส่วนของข้อคิดสำหรับการเรียนสายอาชีพเนี่ย เราเน้นๆเลยก็คือว่าเรียนไปเพื่อประกอบอาชีพนะครับสังเกตว่าคนที่เรียนปวชปีหนึ่งเนาะปวชปีหนึ่งเนี่ยก็สามารถเลือกทำงานได้ตั้งแต่มีปีหนึ่งครับเขาเรียกว่าการทำงานพาร์ทไทม์นั่นเองเนาะพาร์ทไทม์เนี่ยสามารถทำงานได้ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะฮะฉะนั้น ก็สามารถใช้เวลาว่างที่หลังจากเลิกเรียนเนี่ยไปฝึกประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานจริงๆนะครับสามารถเรียนไปเพื่อประกอบอาชีพและจบ3ปีแล้วได้วุฒิปวชเนี่ยก็จะมีเงินเดือนแล้วก็ลงมือปฏิบัติทำงานได้จริงๆเลยนะครับซึ่งแตกต่างกับสายสามัญนั่นเอง มาดู การลงมือปฏิบัตินะฮะเน้นเรื่องของการทำเนาะเรียกว่าทำมากกว่าท่องนะอาจจะสอบไม่เยอะนะแต่ว่าก็มีการสอบ ภาคทฤษฎีบ้างนะครับแต่ก็เน้นเรื่องของการปฏิบัตินั่นเองใช้ผลฝึกงานในการตัดสินครับเพราะการฝึกงานจะเป็นตัวตัดสินว่าเราสามารถทำงานได้กับองค์กรที่จะจบมาแล้วทำงานได้เลยไหมนะฮะ แล้วก็บางคนก็จะโชคดีครับที่ได้ระหว่างเรียนสามารถทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานนั่นเอง พูดถึงสายอาชีพไปแล้วสายสามัญไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงเรื่องสถาบันการศึกษาอื่นๆกันบ้างดีกว่า พอจะเดาได้ไหมฮะรูปที่เราเห็นนี้ A B C D เนี่ย เป็นรูปของสถาบันเหล่านี้สถาบันที่บางสถาบันเนี่ยได้จบมาแล้วเนี่ยได้วุฒิปวชก็มีบางสถาบันจบมาได้วุฒิม.6 ก็มีแต่เขาจะเน้นไปทางด้านเฉพาะทางนั่นเองมาดูภาพ A กันก่อนพอจะเดาได้ไหมฮะ A เป็นรูปอะไรฮะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรำเนาะการรำการแสดงนะฮะส่วนภาพ B นั้นเน้นระเบียบวินัยนะแล้วก็เครื่องแบบนะฮะภาพ C เนี่ยเน้นเรื่องการวาดรูปและแน่นอนครับภาพ D ก็น่าจะส่งเสริมด้านกีฬามาดูว่าแล้วโรงเรียนเหล่านี้เขามีชื่อว่าอย่างไรนะแล้วเขาเรียนอะไรกันบ้างนะ เริ่มต้นจากสถาบันการศึกษาอื่นที่เรารู้จักกันดีกันก็คือว่าโรงเรียนกีฬานั่นเอง โรงเรียนกีฬาเป็นยังไงครับก็คือเน้นทางด้านทักษะทางด้านกีฬานั่นเองเขาก็เรียน วิชาพื้นฐานเหมือนกันครับวิชาพื้นฐานเหมือนกันทุกอย่างเลยกับที่เรียนม.4 ม.5 ม.6 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของวิชาเพิ่มเติมที่เป็นทางด้านกีฬาครับจบมาก็สามารถเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยนะครับด้านกีฬานะแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้นะครับหลายคนก็เป็นนักกีฬา ของจังหวัดหลายคนเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับในโรงเรียนกีฬา โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งที่เน้นเรื่องของการได้วุฒิที่ชื่อว่าปวชครับก็คือเป็นช่างนั่นเองแต่เป็นช่างในรูปแบบของช่างฝีมือทหารครับ เนาะหลายคนก็สามารถสอบเข้าหลังจากจบม.3 แล้วก็ไปสอบดูนะฮะ พี่เราหลายคนก็มีโอกาสได้ไปเรียนที่โรงเรียนช่างฝีมือทหาร จบมาแล้วเป็นช่างไม่พอฮะมียศติดตัวด้วยเนาะก็เป็นในรูปแบบของทหารนะ วิทยาลัยนาฏศิลป์ครับเมื่อกี้ที่เป็นรูปนะรำและการแสดงนะครับ คนที่ชอบเรื่องของการรำการแสดงก็สามารถไปต่อยอดในวิทยาลัยนาฏศิลป์ได้นะ โรงเรียนเตรียมทหารครับอีกหนึ่งโรงเรียนที่จบม.3 แล้วต้องสามารถเรียนต่อได้ในโรงเรียนเตรียมทหารนะมีการสอบนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคนที่จะสอบเตรียมทหารได้นั้นเนี่ยอาจจะต้องพึ่งโดยการให้เข้าเรียนม.4 ก่อนเนาะในสายการเรียนวิทย์คณิตทำไมเป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่าเวลาสอบเนี่ยเราจะมีพวกฟิสิกส์เคมีชีวะใช้ในการสอบด้วยนะฉะนั้นการที่เราเรียนสายวิทย์เนี่ยมันก็จะเอื้อประโยชน์ครับและก็สามารถที่จะไปสอบโรงเรียนเตรียมทหารได้นั่นเอง และก็โรงเรียนช่างศิลป์ครับสำหรับคนที่ชอบมีหัวใจศิลปะเนาะก็สามารถเรียนในโรงเรียนช่างศิลป์เน้นในเรื่องของการวาดภาพประติมากรรมต่างๆนะครับนั่นคือโรงเรียนที่เน้นเรื่องของสถาบันศึกษาต่ออื่นเนี่ยเน้นในเรื่องของทักษะพิเศษ ของบุคคลนะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เห็นได้ว่าสายสามัญก็เป็นรูปแบบหนึ่งสายอาชีพก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งส่วนที่เราไม่ค่อยได้คุ้นกันก็คือเรื่องของสถาบันการศึกษาอื่นๆก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับหลายคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนั่นเอง นะฮะ วันนี้หลังจากที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราพอจะบอกตัวเองได้ไหมครับว่าเรียนจบม.3 แล้วเรามีทางเลือกกี่ทาง แล้วแต่ละทางนั้นมีข้อแตกต่างอย่างไรข้อดีข้อด้อยตรงไหนที่เราสามารถที่จะตรงใจเราหรือสอดคล้องกับความต้องการของเราแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นข้อมูลในการพิจารณาตัวเองครับและแน่นอนว่าการศึกษาต่อนั้นมันไม่ได้พิจารณาเพียงแค่ข้อมูลที่มีอยู่ครับมันยังมีเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของเกณฑ์การศึกษาต่อเรื่องของผลการเรียนฉะนั้นในองค์ประกอบทั้ง4ส่วนนี้จะส่งผลให้การศึกษาต่อเรามีคุณภาพหรือไม่นั้นเราจะต้องทำความเข้าใจทั้ง4ส่วนไปพร้อมๆกันนะฮะฉะนั้นก็ฝากพวกเรานะไปพิจารณาตัวเองในส่วนของการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อจบม.3 จะเรียนต่ออะไรดีนะวันนี้คงจะมีคำตอบได้แล้วนะฮะฉะนั้นฝากพวกเราไป อัปเดตความรู้เพิ่มเติมนะฮะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตเราก็มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับฉะนั้นก็ฝากพวกเราว่าถ้าหากต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหนนะดูคณะว่าแต่ละคณะนี้ทำอะไรสอนอะไรเรียนอย่างไรก็สามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ครับและแน่นอนว่าในสายการเรียนต่างๆสายอาชีพ สาขานี้เน้นเรื่องอะไรนะเราก็สามารถที่จะไปดูข้อมูลเหล่านั้นได้นะภาพรวมแล้วอยากให้เราได้เห็นภาพกว้างก่อนนะแล้วก็เชื่อว่าพวกเราจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจศึกษาต่อหลังจบม.3 ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย